ในขณะเดียวกันเองค่ะ คนไทยในสหราชอาณาจักรนะคะ ที่ได้เดินทางไปทำรถโชว์นี่แหละค่ะ แล้วต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศแต่ว่ายังกลับไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีประกาศจากทางการไทยเนี่ยให้นำใบรับรองแพทย์มาแสดงด้วย ซึ่งตอนนี้ในอังกฤษเองล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เขาก็ต้องดูแลคนในประเทศเขาอยู่นะคะ ก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยทำให้ไม่สามารถไปขอใบรับรองแพทย์ได้ หรือว่าถ้าขอได้ก็จะทำให้ช้านะคะโดยกรณีนี้ค่ะ กรมการบินพลเรือนได้ออกประกาศกำหนดให้ผู้โดยสารทุกประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ต้องแสดงใบรับรองแพทย์ จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จากคนไทยในต่างแดนที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศนะคะ ว่าขณะนี้พวกเขากำลังประสบความยากลำบากในการหาใบรับรองแพทย์ในต่างประเทศนะคะล่าสุดเองคนไทยในสหราชอาณาจักรก็มีจดหมายเปิดผนึกด่วนถึงผอ.การบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ขอให้ทบทวนการออกใบรับรองแพทย์สำหรับคนไทยที่กำลังจะเดินทางเข้าประเทศไทยค่ะเนื้อหาใจความในจดหมายระบุว่าการบังคับให้บุคคลสัญชาติไทยต้องมีใบรับรองแพทย์ประเภท Fit to Fly นั้น น่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบเก้า ที่กำหนดว่าการห้ามคนไทยเข้าราชอาณาจักรจะกระทำไม่ได้นะคะ และถึงแม้ว่าสหราชอาณาจักรจะสามารถออกใบรับรองดังกล่าวให้ได้ แต่ก็มีภาระที่จะต้องดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของประเทศสหราชอาณาจักรเช่นกัน จึงไม่น่าจะสละเวลาอันมีค่าของพวกเขามาออกใบรับรองแพทย์ให้กับคนไทยได้นะคะส่วนการให้ไปขอใบรับรองแพทย์ที่สถานทูตจะทำให้เกิดการรวมตัวกันของคนไทย ซึ่งก็น่าจะขัดกับนโยบาย Social Distancing ของทางสหราชอาณาจักร จึงอยากให้ทางรัฐบาลช่วยทบทวนมาตรการดังกล่าว เพื่อให้เปิดโอกาสให้คนไทยเนี่ยสามารถเดินทางกลับประเทศได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแล้วนะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันก็ไม่สะดวกที่จะไปทำแบบนั้นส่วนเรื่องของแนวทางปฏิบัติในการเดินทางเข้าประเทศไทยจะเข้ามาจะต้องมีอะไรบ้างพาไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะตามประกาศจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยผู้โดยสารที่เดินทางมาจากทุกประเทศทั่วโลกจะต้องมีเอกสารหลักๆสองแบบนี้ค่ะไปดูกันหน่อยสำหรับชาวต่างชาติคือจะต้องแสดงเมื่อเช็คอินเลยนะคะหนึ่งก็คือใบรับรองแพทย์ที่ออกให้ก่อนเดินทางไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงที่ยืนยันว่ามีการตรวจแล้วไม่พบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อันนี้สำหรับชาวต่างชาตินะคะส่วนเอกสารที่สองก็คือประกันที่คุ้มครองการรักษาในประเทศไทยครอบคลุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐส่วนชาวไทยค่ะหากว่าจะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยเอกสารที่ต้องมีแล้วก็ต้องใช้แสดงเมื่อเช็คอินหนึ่งก็คือใบรับรองแพทย์ที่ยืนยันว่ามีสุขภาพเหมาะสมต่อการเดินทางสองก็คือหนังสือรับรองการเดินทางกลับประเทศไทยที่ออกให้โดยสถานเอกอัครราชทูตไทยสถานกงสุลใหญ่หรือว่ากระทรวงต่างประเทศนะคะส่วนเอกสารที่ต้องแสดงต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเมื่อถึงเมืองไทยกันแล้วหนึ่งก็คือแบบฟอร์มค่ะแบบฟอร์มที่ว่านี้ก็จะต้องกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะว่ามาจากไหนแล้วก็จะไปที่ไหนกันหรือว่ากรอกผ่านทางแอปพลิเคชันก็ได้เพราะว่าเขาจะมีการให้โหลดแอปพลิเคชันตรงนั้นเลยนะคะแอปนั้นชื่อว่า เอ โอ ที Airport of Thailand ค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองพอมาถึงประเทศไทยแล้วจะมีการแยกกักกักตัวควบคุมเอาไว้เพื่อจะสังเกตการหรือว่าเพื่อจะทำวิธีการวิธีการใดวิธีการหนึ่งเพื่อจะป้องกันและก็ควบคุมโรคติดต่อตามที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนดเอาไว้นะคะหากคุณผู้ชมที่กำลังจะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยหากยังสงสัยข้อมูลหรือว่าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมจดเบอร์แล้วก็โทรไปถามได้เลยค่ะขึ้นอยู่ตามหน้าจอแล้วนะคะถ้าสายด่วนกรมควบคุมโรคโทรได้ที่หนึ่งสี่สองสองหรือว่าติดตามข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ศูนย์ สอง ห้า หก แปด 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 ศูนย์ ศูนย์ค่ะ
ซึ่งใบรับรองแพทย์นะคะระบุว่าภายใน สาม วันก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะจะต้องตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะอย่างที่คุณเมย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ใช่ค่ะตรวจสอบข้อมูลกันด้วยเพราะว่าเป็นอีกถึงหนึ่งมาตรการที่ช่วยป้องกันและก็คัดกรองคนที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงรวมถึงทุกประเทศจากทั่วโลกเลยละค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ